สวัสดีตอนเช้าค่ะ ต้นมะขามต้นนี้ตั้งแต่สมัยข่อยเกิดข่อยก็เห็นเลยพี่น้อง เกิดมาจำความได้ก็เห็นเลยต้นขามต้นนี้ บ้านข่อยเจริญแล้วเด้ มีไฟเข้าแล้ว ไฟฟ้าเข้าแล้วค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ เฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่านเด้อค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮา ชนบทเฮา แสงอาทิตย์ยามเช้าสวยๆ พี่น้อง ประปาบ้านข่อยพี่น้อง ประปา <laughs>